เอ็นโกโล กองเต้ เมสัน เมาท์ มาเตโอ โควาซิช และกาลาเกอร์ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13ET Football Variety ช่องที่จะนำสาระและข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลและกีฬามานำเสนอให้ทุกๆท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้นะครับ เรามาอยู่กับทีมเชลซีกัน ไม่รอช้าครับ ไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลย มาริซิโอ โปเชตติโน่ ได้ตกลงคุมทัพเชลซีด้วยระยะเวลาสัญญา 3 ปี และได้เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ พร้อมทั้งได้วางแผนเสริมทัพ 3 ตำแหน่ง ซึ่งนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวของการหาผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซี หลังทำผลงานในฤดูกาลนี้ด้วยการจบในอันดับที่ 12 ของตาราง มี 44 คะแนน และไม่ได้ไปลุยฟุตบอลถ้วยของยุโรป ซึ่งถือว่าเป็นผลงานอันย่ำแย่สำหรับทีมยักษ์ใหญ่แห่งลอนดอน หลังจากโปเชตติโน่กับทางเชลซีนะครับได้ตกลงทางวาจากันไปเมื่อ 2 สัปดาห์ก่อน ทางโปเชตติโน่ก็ได้ตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตามรายงานของโรมาโน่นักข่าวคนดัง รวมถึงสื่อดังของประเทศอังกฤษด้วยนะครับ ระบุว่าเซ็นสัญญา 3 ปี ถึงปี 2026 โดยจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ โดยโปเชตติโน่จะได้เริ่มงานทันทีเพื่อเตรียมทีมสำหรับปรีซีซั่น ซึ่งกุนซือชาวอาร์เจนตินาต้องการเวลาเตรียมทีมให้พร้อมมากที่สุดและใช้เวลากับนักเตะตลอดช่วงเวลาซัมเมอร์อีกด้วย ซึ่งมีแผนที่จะปรับทัพชุดใหญ่ โดยโละแข้งส่วนเกินออกจากทีม พร้อมทั้งเสริม 3 ตำแหน่งก็คือ กองหน้า มิดฟิลด์ตัวกลาง และผู้รักษาประตู ทางนี้นะครับ แข้งรายใหม่รายแรกของสิงห์บลูในยุคโปเชตติโน่ก็คือคริสโตเฟอร์ เอ็นคุนคู ดาวยิงแอร์เบไลป์ซิกที่เซ็นสัญญาและตรวจร่างกายล่วงหน้าตั้งแต่ปีที่แล้ว เหลือแต่เพียงเดินทางมาเปิดตัวเพียงเท่านั้น สำหรับข่าวที่ 2 นะครับก็มาต่อกันเลย โดยเชลซีนะครับจ่อปล่อยตัวกองกลางเพื่อเปิดทางให้แข้งใหม่มาเสริมทัพ ทางเชลซีนะครับได้มีการพิจารณาปล่อยตัวคอนเนอร์ กาลาเกอร์ กองกลางตัวสำรองชาวอังกฤษจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงซัมเมอร์นี้ นั่นก็เพื่อเป็นการเปิดทางให้แก่ผู้เล่นรายใหม่ที่จะย้ายเข้ามาทดแทน สำหรับโปเชตติโน่นะครับว่าที่นายใหญ่คนใหม่ของเชลซีได้วางแผนยกเครื่องแดนกลางครั้งใหญ่ โดยจะปล่อยบรรดานักเตะที่ไม่อยู่ในแผนการทำทีมปีหน้าอย่าง เอ็นโกโล กองเต้ เมสัน เมาท์ มาเตโอ โควาซิช และกาลาเกอร์ ก็อยู่ในลิสต์ที่จะต้องเก็บข้าวของย้ายทีมเช่นกัน สำหรับกาลาเกอร์นะครับ โปเชตติโน่ได้มองว่าไม่น่าจะสร้างผลกระทบในระยะยาวให้กับเชลซีได้ แม้จะมีอายุเพียงแค่ 23 ปีก็ตาม โดยเทรนเนอร์ชาวอาร์เจนไตน์อยู่ระหว่างการมองหามิดฟิลด์ระดับคุณภาพ ที่จะสามารถเข้ามายกระดับทีมได้ทันที สำหรับกาลาเกอร์นะครับ ได้ตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพของเดวิดมอยโค้ชของเวสต์แฮมที่อยากได้ตัวไปร่วมทีม โดยมีค่าตัวราว 20 ล้านปอนด์ มาต่อกันที่ข่าวที่ 3 เลยนะครับ เชลซีร่วมวงล่ากองกลางเนื้อหอมของสปอร์ติ้งเพื่อเสริมความแกร่งให้กับทีม และทางด้านของเชลซีเองนะครับ ได้มีการพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการยื่นข้อเสนอคว้าตัวมานูเอล อูกาเต้ มิดฟิลด์ทีมชาติของอุรุกวัย สปอร์ติ้งลิสบอนทีมดังจากโปรตุเกสไปเสริมทัพหลังจบฤดูกาลนี้ สำหรับในซีซั่นนี้ห้องเครื่องวัย 22 ปี ได้ทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมให้กับสปอร์ติ้ง โดยลงสนามไปรวมทุกรายการมากถึง 47 เกม และเป็นคีย์แมนในแดนกลางของทีมได้อย่างแข็งแกร่ง ซึ่งทำให้เจ้าตัวนั้นได้รับความสนใจจากหลายสโมสรทั่วยุโรปเลยนะครับ อาทิเช่น PSA แอสตันวิลล่า และลิเวอร์พูล สำหรับโปเชตติโน่นะครับว่าที่กุนซือคนใหม่ของเชลซี ได้เตรียมวางแผนปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของทีมเลยนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนกลางที่จะมอบหมายให้เอนโซ เฟร์นันเดสยืนเป็นตัวหลัก และหวังให้อูกาเต้เข้ามาช่วยงาน สำหรับกองกลางจอมโหดท่านนี้นะครับ ยังมีสัญญากับสปอร์ติ้งถึงปี 2026 และก็มีค่าฉีกสัญญาอีกประมาณ 50 ล้านปอนด์อีกด้วย ก็เช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ